ก็กราบเรียนเชิญทางคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ได้มายืนอยู่ด้านหลัง
ที่ยินดี ลูกหลานชาวอุดรที่รับไปนะครับขอขอบคุณท่านประธานและกรรมการอีกครั้งหนึ่งและขอเป็นกำลังใจให้ท่านได้ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งช่วยกันทำงานพัฒนานะครับ
กาเมจรูเปกริสิขรตเตจันตริเขวิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมน วายัมปทันตา ข้าขออัญเชิญเทพเจ้าเราเทพาเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่จากกามาพจรสวรรค์ที่ปกชั้นอากาศจากชั้นพรุขภ
สูปะปัญญนะสัมปันนัง
สูปะปัญญนะสัมปันนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
สาลีนัง
สาลีนัง
วาลัง
ขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา จันพลัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามมิสัพพโส รอร่วมพิธีถวายเครื่องสักการะบูชา
เดี๋ยวท่านแล้วอย่าพวกกลับนะครับ รับประทานอาหารก่อน กรรมการเดี๋ยวมา เป็นอย่างดีนะครับ ใช้เวลาซ้อมหลายวันนะครับเพราะปีนี้ มีจำนวนเพิ่มขึ้น อีกเท่าตัวนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะได้ชมกันว่า นางรำของเราปีนี้มีความสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวรอให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้ประกอบพิธีให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ
คนสวย
ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ร่วมรับประทานอาหารร่วมทั้งชมนางรำของเราก่อน เจ้าหน้าที่ที่อยู่เส้นด้านข้างนะครับเดี๋ยวเส้นกลางเลยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ว่าการจังหวัด ตอนนี้ท่านประธานพิธีได้ สำหรับนางรำทุกท่านนะครับ ที่ท่านอยู่ตามมากมายนะครับต้องขออภัยที่ไม่สามารถติดต่อได้ คิดดูว่าท่านเสียสละขนาดไหน เพราะฉะนั้นแรงศรัทธาที่ทุกท่านได้มีในวันนี้ ขอให้เป็นผลบุญที่ทุกท่านจงประสบแต่ทุกอย่างนะครับ
สำหรับนางรำนะครับ ท่านขึ้นไปไหว้แล้วก็ขอให้ลง แยกกันลงเลยนะครับเพราะว่า ทางผู้มีเกียรติก็ได้ขึ้นไป
มีทางลงได้ทุกด้านนะครับต้องด้านข้างสองด้านเดินลงได้เลย อธิษฐานแล้วก็เดินทยอยเดินลงนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปถึงข้างในนะครับมีค่าเท่ากันก็อธิษฐานแล้วก็เดินลงเลยไม่ต้องเข้าไปอยู่ข้างในนะครับกระเช้าผลไม้ที่นำมาถวายนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ครับ